โรงเรียน Yupparajwittayalai เป็นโรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งขึ้นด้วยพระบรมราโชบายในการขยายโอกาสการศึกษาออกสู่หัวเมืองของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2448 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ครั้งยังดำรงพระอิสริยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จประพาสมณฑลพายัพทรงกรุณาโปรดเกล้าเสด็จเยี่ยมโรงเรียนเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2448 โปรดพระราชทานนามโรงเรียนว่าโรงเรียน Yupparajwittayalai ซึ่งหมายความว่าเป็นโรงเรียนของสมเด็จพระยุพราชต่อมาเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2542 สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ทรงรับโรงเรียนไว้ในพระอุปถัมภ์ โรงเรียน Yupparajwittayalai ตั้งอยู่เลขที่ 238 ถนนพระปกเกล้า ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ บนเนื้อที่ 29 ไร่ 2 งาน 97 ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 34 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 3,255 คน ครูและบุคลากรการศึกษาจำนวน 261 คน ผลจากการบริหารจัดการทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง ทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงได้รับรางวัลเกียรติยศ เป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ให้เป็นศูนย์พัฒนาศักยภาพครูและนักเรียนในหลายๆด้าน เป็นศูนย์บริการทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน ได้รับการรับรองให้เป็นต้นแบบโรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนในฝัน รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.รอบ 3 ปี 2554 ถึง 2558 ในระดับคุณภาพดีมากทุกมาตรฐาน และเป็นสถานศึกษาดีเด่นในการรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมจากกรมศิลปากร นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีผลการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นต้น โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยได้เริ่มทำการฝึกนักศึกษาวิชาทหารโดยกองการฝึกภาคพายัพตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2492 และต่อมาได้บรรจุกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและจัดตั้งสถานศึกษาวิชาทหารขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้นักศึกษาวิชาทหารเห็นความสำคัญตระหนักถึงความมีระเบียบวินัยการรับผิดชอบต่อหน้าที่ทั้งต่อตนเองผู้อื่นและส่วนรวมอันจะส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชนทั้งภาครัฐและเอกชนโดยไม่ขัดต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันสูงสุดของชาติ ปัจจุบันมีนักศึกษาวิชาทหารรวม 3 ชั้นปีจำนวน 546 นายโดยแยกเป็นชั้นปีที่ 1 นักศึกษาวิชาทหารชายจำนวน 157 นาย นักศึกษาวิชาทหารหญิง 28 นาย ชั้นปีที่ 2 นักศึกษาวิชาทหารชายจำนวน 207 นาย นักศึกษาวิชาทหารหญิง 14 นาย ชั้นปีที่ 3 นักศึกษาวิชาทหารชายจำนวน 135 นาย นักศึกษาวิชาทหารหญิง 5 นาย โรงเรียนได้จัดชั่วโมงการทำกิจกรรมทุกสัปดาห์ตลอดปีการศึกษา และได้เข้าร่วมโครงการศูนย์ฝึกแข่งขันสถานศึกษาร่วมใจมุ่งสู่มาตรฐานเดียวกันประจำปีการศึกษา 2557 โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยได้จัดตั้งกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยโดยการสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษาและมีการจัดปกครองตามสายการบังคับบัญชาแบบทหารซึ่งประกอบด้วย ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษวิษณุชัยแก้วเมผู้บังคับกรมนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารเสริมสกุลอุ่นใจแรมรองผู้บังคับกรมนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารวิชาพรชัยวัน ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารณรงค์อุ้ยฟูใจ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารบุญเทียนสว่างมณีเจริญ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพงศักดิ์กองเงิน ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร Anusit Piturat ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารหญิงนงลักษณ์อุดมพันธ์ และแบ่งสายการบังคับบัญชาของนักศึกษาวิชาทหารผู้บังคับบัญชาในการควบคุมกองพัน นักศึกษาวิชาทหารสรชัดกันทวงศ์หัวหน้านักเรียนกองพัน นักศึกษาวิชาทหารณรงค์เดชเต็งวันผูกหัวหน้านักเรียนกองร้อยหนึ่ง นักศึกษาวิชาทหารเจษฎาวุฒิพุทธิหัวหน้านักเรียนกองร้อยสอง นักศึกษาวิชาทหารนฤดลเตชาหัวหน้านักเรียนกองร้อยสาม นักศึกษาวิชาทหารหญิงพิริยากรดอนนอกหัวหน้านักเรียนกองร้อยนักศึกษาวิชาทหารหญิง และแบ่งหมวดตามยอดจำนวนของแต่ละกองร้อยโดยมีหัวหน้านักเรียนหมวดควบคุมดูแลตามลำดับ การปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารมีการประชุมวางแผนและรับนโยบายจากผู้บังคับกรมนักศึกษาวิชาทหารโดยมีการจัดแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนในการควบคุมผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นผู้นำและสามารถปกครองกำกับดูแลนักศึกษาวิชาทหารอย่างใกล้ชิด มีแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ลงไปสู่นักศึกษาวิชาทหารผู้บังคับบัญชาและให้มีการประชุมนักศึกษาวิชาทหารแต่ละชั้นปีเป็นประจำทุกเดือน ให้ความรู้ในการเตรียมความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจก่อนการสอบคัดเลือกเพื่อเป็นนักศึกษาวิชาทหารนำนักเรียนเข้าสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารโดยให้เตรียมการตรวจเช็คเอกสารและตรวจร่างกายการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย การส่งเสริมการฝึกวิชาทหารโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนำนักศึกษาวิชาทหารเข้ารับการฝึกแบบหนึ่งณศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 33 ทุกบ่ายวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นระยะเวลา 20 สัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์จะจัดให้มีชั่วโมงทำการฝึกทบทวนให้กับนักศึกษาวิชาทหารโดยนักศึกษาวิชาทหารผู้กำกับมีการแต่งตั้งครูทำหน้าที่ผู้กำกับและส่งเสริมพัฒนาให้เข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารภูมิภาคมณฑลทหารบกที่ 33 ด้านวินัยในสถานศึกษาและการปฏิบัติตัวของนักศึกษาวิชาทหารระหว่างฝึกจัดนักศึกษาวิชาทหารผู้บังคับบัญชาตรวจวินัยและเครื่องแบบการตักเตือนและพัฒนานักศึกษาวิชาทหารที่ทำผิดระเบียบการรวมพลเพื่อฝึกปฏิบัติการตรวจเครื่องแบบการเช็คยอดกำลังพลการรายงานยอดกำลังพลตามลำดับฝึกทบทวนระเบียบวินัย โรงเรียนส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้นำการเข้าร่วมกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาโดยส่งตัวแทนนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมฝึกอบรมภาวะผู้นำ อบรมนักศึกษาวิชาทหารผู้บังคับบัญชาเกินกว่าอัตราที่ศูนย์ฝึกจัดสรรให้ตัวแทนนักศึกษาวิชาทหารร่วมปฏิบัติหน้าที่จราจรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกซึ่งความรักชาติ เทิดทูนและป้องกันสถาบัน โดยร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินี กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคม พัฒนาวัดล่ามช้าง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การอยู่ในศีลธรรมอันดี มีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ สืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนป้องกันต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ทุกนาย เข้าร่วมกิจกรรม ค่ายยุพราชดรุณธรรม ณ วัดพันอ้น อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ร่วมกิจกรรมการปล่อยปลา ปลูกป่า สร้างฝาย และคืนชีวิตสู่ลำน้ำแม่ฮาว บ้านปางห้าง ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ โตโยต้าลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ 10 ซึ่งมีนักศึกษาวิชาทหารเป็นแกนนำการทำกิจกรรมต่างๆ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆของนักศึกษาวิชาทหาร โดยใช้สื่อต่างๆ เช่น วารสารโรงเรียน เว็บไซต์ของโรงเรียน Facebook Fanpage กรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ด้วยโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เป็นกองลูกเสือเกียรติยศจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้บูรณาการการฝึกยุวชนรักษาดินแดน เข้ากับการสอนวิชาลูกเสือ โดยจัดนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมฝึกระเบียบแถว ร่วมกับผู้กำกับลูกเสือทุกสัปดาห์ ด้านการสื่อสารสั่งการ กรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ได้ใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียในการติดต่อสื่อสาร รด.อินไลน์ ตามนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน จากกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จัดให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ได้ก่อให้เกิดการพัฒนา อันทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และส่งผลให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นเยาวชนที่ดี สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขสืบต่อไป